คติอนุโยคะ ว่าด้วยการซักถามเรื่องคติ 76 สกาวาทีถามว่า บุคคลท่องเที่ยวไปจากโลกนี้สู่โลกอื่น จากโลกอื่นสู่โลกนี้หรือ ปรวาทีตอบว่า ถูกแล้ว สกวาทีถามว่า บุคคลนั้นเองท่องเที่ยวไปจากโลกนี้สู่โลกอื่น จากโลกอื่นสู่โลกนี้หรือ ปรวาทีตอบว่า ไม่พึงกล่าวอย่างนั้น ละถึง 77 สกวาทีถามว่า บุคคลท่องเที่ยวไปจากโลกนี้สู่โลกอื่น จากโลกอื่นสู่โลกนี้หรือ ปรวาทีตอบว่า ถูกแล้ว สกวาทีถามว่า บุคคลอื่นท่องเที่ยวไปจากโลกนี้สู่โลกอื่น จากโลกอื่นสู่โลกนี้หรือ ปรวาทีตอบว่า ไม่พึงกล่าวอย่างนั้น ละถึง 78 สกวาทีถามว่า บุคคลท่องเที่ยวไปจากโลกนี้สู่โลกอื่น จากโลกอื่นสู่โลกนี้หรือ ปรวาทีตอบว่า ถูกแล้ว สกวาทีถามว่า บุคคลนั้นเองด้วย บุคคลอื่นด้วย ท่องเที่ยวไปจากโลกนี้สู่โลกอื่น จากโลกอื่นสู่โลกนี้หรือ ปรวาทีตอบว่า ไม่พึงกล่าวอย่างนั้น 79 สกวาทีถามว่า บุคคลท่องเที่ยวไปจากโลกนี้สู่โลกอื่น จากโลกอื่นสู่โลกนี้หรือ ปรวาทีตอบว่าถูกแล้ว สกวาทีถามว่า บุคคลนั้นเองก็มิใช่ บุคคลอื่นก็มิใช่ ท่องเที่ยวไปจากโลกนี้สู่โลกอื่น จากโลกอื่นสู่โลกนี้หรือ ปรวาทีตอบว่าถูกแล้ว สกวาทีถามว่า บุคคลนั้นเองก็มิใช่ บุคคลอื่นก็มิใช่ ท่องเที่ยวไปจากโลกนี้สู่โลกอื่น จากโลกอื่นสู่โลกนี้หรือ ปรวาทีตอบว่า ไม่พึงกล่าวอย่างนั้น ละถึง 80 สกวาทีถามว่า บุคคลท่องเที่ยวไปจากโลกนี้สู่โลกอื่น จากโลกอื่นสู่โลกนี้หรือ ปรวาทีตอบว่าถูกแล้ว สกวาทีถามว่า บุคคลนั้นเองท่องเที่ยวไป บุคคลอื่นท่องเที่ยวไป บุคคลนั้นเองด้วย บุคคลอื่นด้วย ท่องเที่ยวไป บุคคลนั้นเองก็มิใช่ บุคคลอื่นก็มิใช่ ท่องเที่ยวไปจากโลกนี้สู่โลกอื่น จากโลกอื่นสู่โลกนี้หรือ ปรวาทีตอบว่า ไม่พึงกล่าวอย่างนั้น